เฮ้ยบอสอยู่โคตรไกลเลย
เติมเงินซื้อสัตว์ขี่แบบพี่มิจ้าน้องสาว ร้าน Roblox Shop ที เอช มี ไอ ดี บวกพาร์ท rate หกถึงเจ็ด และแบบกลุ่ม rate สี่จุดห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
สัตว์เลี้ยงน่ารักจังเลยครับ
เติม Robux ซื้อสิ ร้านมารุช็อป ไอ ดี บวกพาร์ท rate เจ็ด แล้วก็แบบกลุ่ม rate สี่จุดห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ชุดสวยปะล่ะ คนรวยเขาเติมซื้อชุดกันครับ ร้านคนบัก ไอ ดี บวกพาร์ท rate หก แล้วก็แบบกลุ่ม rate ห้าถึงเจ็ด ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ใน map เอ่อ The Bizarrest Day Ever นั่นเองนะครับอ่าลืมชื่อ map นะครับอ่ะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า map นี้มือถือเล่นไม่ได้นั่นเองนะครับเล่นได้เฉพาะบนคอมพิวเตอร์นะครับต้องรอไปก่อนนะเขากำลังจะทำแบบมือถือให้เล่นนั่นเองนะครับทำไมถึงมาเล่นแบบนี้ล่ะครับก็เอาพูดตรงๆเลยนะคล้ายๆอ่ะ Ubisoft Time ครับอ่ะพูดพูดแบบคือเหมือนเลยอะแต่ stand อาจจะมีการแตกต่างนะครับเนื่องจาก stand ไม่ค่อยได้เหมือนกันมากนักก็โอเคเลยเออพี่ก็เลยเออเฮ้ยมันแปลกใหม่ดีนะครับก็เลยเอามาเล่นนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวสองตัวนะครับก็คืออีวาอีวาเกเลียนหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ Expert Anubis นะครับอ่าสองตัวนี้มันทำง่ายๆนะครับพี่ก็เลยเอามาทำให้ดูก่อนอ่าจริงๆเนี่ยเรื่องนี้พี่ก็ไม่รู้นะว่าจะสอนเล่นทำทำไมนะเกมนี้เนื่องจากมันก็หาธนูปักธนูหาของครับอะไรประมาณนี้พี่ก็เลยขอไม่สอนละกันเพราะว่ามันเหมือนกับเกมโจโจ้ที่พี่เคยสอนไปก่อนหน้านี้หรือเคยเล่นไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับถ้าน้องๆดูคลิปพี่อยู่แล้วก็อันนี้ก็น่าจะคุ้นชินอยู่แล้วครับในรูปแบบการเล่นแบบนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูเจ้าอีวาก่อนเลยนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูเจ้าเอ่อ Expert Anubis กันนะครับผมอันนี้ก็คือวิธีทำ อีวาซีมูนั่นเองนะครับอย่างแรกนะครับให้เราเตรียมของมาทั้งหมดสองชิ้นก็คือ Dio Diary นะครับเกิดทุกๆห้านาทีนะครับโอกาสออกก็คือหนึ่งทับยี่สิบนะครับก็ประมาณเอ่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอ่าต่อมาครับคือ Shiny นะครับก็เกิดทุกๆหนึ่งร้อยวินะครับโอกาสออกก็คือหนึ่งในสองนะครับก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะโอเคประมาณนี้นะครับก็อย่างแรกให้หาซีมูนนะครับจาก Arrow ธรรมดาเสร็จแล้วเราก็ใช้ Diary นั่นเองนะครับอ่ากดเข้าไปปึ๊บเราก็จะกลายเป็นซีมูนนะครับปึ๊บอ่าเสร็จแล้วนะครับให้เราหา Shiny นะครับแต่ตอนเนี้ยพี่ลืมไปว่าถ้าเราไม่เก็บ Shiny ไว้ในกระเป๋าเนี่ยเรากดใช้เงี้ยเออ Shiny จะหายนะครับของจะหายนะเกมนี้ไม่ได้ save ให้ในตัวนะครับโอเคเราก็ตามหาเจ้า Shiny จนเจอแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามากดแทงให้ดูกันจืดมาแล้วครับมาแล้วครับอีวาอีวาเกเลียนเราอันนี้เป็นอีวาซีมูนมาครับมาครับมาดูหน้าตาหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงโอ้โหนี่มันก็คือซีมูนดีๆเนี่ยแหละก็แค่ทาสีใหม่แค่นั้น โอเคมาเดี๋ยวเราก็มารีวิวกันเลยนะครับเดี๋ยวให้น้องพี่เป็นกระสอบทรายเหมือนเดิมครับผม คลิกซ้ายครับผม damage อยู่ที่ห้านะโอ้โหต่อยโคตรเบา ต่อยเร็วไหมก็อ่าเดี๋ยวแบบฟันเร็วๆนะ เร็วสุดแค่นั้นแหละต่อมาครับ skill E นะครับ โอ้ damage สิบสาม ก็แรงใช้ได้อยู่นะ เออแต่หน้าตัวนั้นน่าจะเลือดน้อยเกินไปหน่อย มา ต่อมาครับผมเป็นอุ้ย skill R ครับ ตึบอ่า damage สามห้าสองฮิตแล้วเหมือนหมัดตะปูเลยปะเออหมัดตะปูโทริโกะ ต่อมาครับเป็น T นะ T ปุ๊บอ่ะ มันจะทำให้คนอื่นรอบข้างกระโดดสูงขึ้น แต่ณที่นี้คือทำไมพี่กระโดดสูงคนเดียว แต่มันเหมือนจะวิ่งเร็วขึ้นอ่ะเออเหมือนที่ buff แค่พี่มั้งอันนี้นะครับ ก็มัน buff แค่พี่นะเออ ไม่ได้ buff ฝั่งตรงข้ามนะครับ ต่อมา F ครับผม นี่อ่ะทุบพื้นโอ้โหเหมือน Over Heaven ซะงั้น เราคิดว่าจะเป็นแบบฝ่ายตรงข้ามลอยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ อืมเหมือน Over Heaven ครับทุบพื้น พวกสตาร์เพนำอ่ะเออทุบพื้น G ครับผมเดี๋ยวมาดู G หน่อยอ่านี่ครับเก๊กซีมูลเลย โอเคเพลงลิขสิทธิ์มาเลยครับผม <laughs> H ครับ อ้าวทุบพื้นอีกแล้วอ๋อ วันนี้ทุบพื้นแล้วลอย ว้าวแล้วตกแบบช้าๆด้วยเอากดผิดไปกด J cooldown นานนะ skill ไอ้นี่ เออเฮ้ยเท่เท่เท่ไหนมาลอง ให้โดน skill อีกทีสิ เดินช้าพี่ลองเอา stance ที่มันแบบกระโดดเร็วๆหน่อย อ๋อโดนโดน H แล้วจะเดินช้าเหรอ โอ้ เฮ้ยเจ๋งโอ้โหดูดิ ถ้าเดินช้าขนาดนี้จบเลยนะเปลี่ยน stance เลย เออเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่า skill อื่นจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โหโดนทีนี่ขยับไม่ได้นะเฮ้ยถือว่าโกงถือว่าโกง skill H เขาแบบตายแล้วเกิดใหม่ก็ยังติดอยู่สถานะ ต่อมาครับเป็น J นะเดี๋ยว cooldown นานมากเดี๋ยวขอ F เอ้ย F S เป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกัน F H F ก่อนทุบพื้น ตู้มอ๋อเสร็จแล้ว H ต่อเลย ตู้มเออสองที อันนี้ทำให้หนืดนะเมื่อกี้ damage อันนี้ทำให้หนืด มาดูกันมันจะเป็นไงเฮ้ยก็วิ่งเร็วอยู่นะ ก็ไม่เร็วมาอ๋อพี่จะเร็วอ๋อพี่จะวิ่งเร็วเวลากด H โอเคประมาณนึง ฝั่งข้ามก็ไม่หนืดเมื่อกี้น่าจะ bug มากกว่าเออ หนืดไหม อันนี้หนืดไหมเนี่ย พี่จำไม่ได้ตอนแรกวิ่งยังไงไม่หนืดเนาะ ดูเหมือนเดิมปกติ อ่ะเรารีตัว เกลียดท่าตายมากเลยเกมนี้ นอนแบะลงไปเลยนะ ดูไม่ออก ต่อมา J เลยแล้วกัน ดูไม่ออก อ่า J โอ้โห J cooldown นานมาก คือ J เมื่อกี้พี่ต่อยไปทีหนึ่งใช่ปะแล้วมันก็ค้างยาวเลยฮะ อันนี้ Z กระโดดนะครับ X กัน C หมุน C แบบโดดถอยหลังนะ เดี๋ยวพี่ขอลองเดินใกล้ๆแล้วลอง C ใส่เขาดูมันจะเป็นไง ไม่เกิดอะไรนะครับ V ก็เราเป็นการเราพุ่งนะ เออ อันนี้ให้น้องเขาตีครับ อันนี้เป็น B นะครับ อ่า เป็นสะท้อน แต่ทำ damage ทำฝ่ายตรงข้ามลอยนะครับ อ่า อันนี้เขาพูดนะ โอเค นี่อันนี้ก็ stat เขา ชื่อคือชื่อเขาเขาไม่บอก stat แฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองรีตัวแล้วลองหา skill J ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เนื่องจากเมื่อกี้ต่อยไปแล้ว ไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้น มา โอเค เรามาแล้ว แล้วเมื่อกี้เราเข้าใจผิดครับว่า เออทำไม J ถึงใช้ไม่ได้ จริงๆแล้วมันต้องกด H ครับ มันถึงจะ J ได้ เดี๋ยวเราลองกด H ดูนะครับ อ่ะ ระยะนี้ ไม่ไม่ให้โดนน้องนะ เราวิ่งมาใช่ไหมแล้วกด J อ่า ต่อยกระเด็นนี้ครับ โอ้ โอ้ ลอย โอ้ โอ้ อารมณ์เหมือน skill R ปะเออ อารมณ์เหมือน skill R ครับ เออ เหมือนกันเลย แต่รู้สึกแบบมันจะลอยไกลแล้วเร็วกว่า ประมาณนี้ครับ skill J เนาะ คือต้องกด H ก่อน ถ้าไม่กด H อยู่ในสถานะ H เนี่ย ไม่สามารถกด J ได้นั่นเองนะครับ เออ ก็ถือว่าดีนะ แบบต่อยกระเด็นอะไรเงี้ย แบบต่อย H ไปไม่โดน อย่างน้อยเราก็มี J ครับ เพื่อต่อยให้เขาโดนนะ เราก็จะมีอีกฮิตหนึ่งที่ครับ ที่ต่อยไปอย่างงี้ มีพิษอีกทีหนึ่งปุ๊บ อ่ะ ประมาณนี้ โอเค สำหรับเจ้าอีวาเป็นไงบ้างครับ อีวาเกเลียน ก็หน้าตาแบบน่ารักดีเนาะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูเจ้า Expert Anubis นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเนี่ยไอ้ดาบเนี้ยสวยนะ เออ มันเหมือนผสมผสานหลายๆ map อะมันรวมกันอยู่ในดาบเดียว ก็เลยเออ สวยมาก ก็เลยเอามารีวิวนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูเลย อันนี้ก็คือวิธีทำ Expert Anubis นะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องเตรียมไอ Arrow Shiny นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ก็คือทุกๆหนึ่งร้อยวินะครับ เขาจะเกิดก็คือหนึ่งทับสองก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ง่ายๆเนาะ เออ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเตรียมเจ้า Stand Anubis มานั่นเองนะครับ โดยการปักหาจากธนูนั่นเองนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราก็จะใช้ให้ดูเลยนี่เราก็จะเห็นแสงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ดาบสวยมากครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน ก็คือ Expert Anubis นั่นเอง ก็คือต้องบอกก่อนนะ ดาบมันไม่ได้เก่งนะครับ อันนี้ คือเอามาให้ดูเนี่ย คือเพราะมันเท่นะเว้ย เป็นดาบที่แบบมีเอฟเฟกต์แสงอะ่ะ เออ เดี๋ยวปรับภาพสุดให้ดู อ่า นี่ มา ยังสวยอ่ะเอออ่ะเดี๋ยวเราก็เอาไปรีวิวให้ดูกันนะครับ มาเราก็จะมารีวิวนั่นเองนะครับผมอ่ะต้องบอกก่อนเกมนี้ไม่มี dummy นั่นเองนะครับอ่ะนี่เราก็หยิบมาครับผมอ่าต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวนี้มันไม่มีอะไรเลยมันก็แค่สวยเฉยแต่เราจะมารีวิว มันเท่ดี อ่ะฟันคลิกซ้ายผม damage อยู่ที่ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับผมอ่า เดี๋ยวต่อมาครับ skill E ครับ แทงอ่ามันจะจับล็อกได้ด้วยนะอ่า ประมาณคู่คู่หนึ่งนะครับ damage อยู่ที่สามสิบนั่นเองนะครับผม skill R ครับผม โจะอุ้ยไม่โดน หันหน้าตรงแล้วนะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับผม จึ๊กนี่ damage หกสิบนะครับผมแล้วทำให้ฝ่ายตรงข้ามล้มนั่นเองเนาะ ที่เหลือเนี่ยพี่ลองกดแล้วไม่มีนะแล้วก็มีทีหนึ่งคือ skill F นะครับผม ปาดครับผมอ่าไม่โดนครับมันต้องใกล้ขนาดไหนครับเนี่ย ตัว G ก็มีเก๊กอย่างเงี้ยเนาะเออ เก๊กก็ยืนเฉยๆเลย ไม่มีอะไรเลยยืนแบบเฉยๆ H J อะไรก็ไม่มีนะครับกดละ อันนี้ F อีกทีนึงฟันมาปืบ damage สี่สิบห้านะกระเด็นอีกแล้วครับผม คือ อดูบิดเนี่ยไม่มีอะไรเลยอ่ะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือ X อ่ะ X X ลองตีหน่อยต่อยตีตีพี่หน่อย อ่า damage สามเอ็ดถ้าไม่กันตีหน่อย เฮ้ยโอ้โหลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะ แล้วอดูบิดเนี่ยเลือดเยอะมากๆเลยนะครับผมมันก็ดีนะครับอ่าอันนี้คือกดตัว N นะ ขอพูด ชื่อเขานะครับแล้วก็มี C หมุนนะครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับตัวนี้ถามว่ามันดีไหมมันอาจจะดีนะครับถ้าฝ่ายตรงข้ามลุกเรา เนื่องจากตัวเนี้ยมันตีกระเด็นหมดเลยนะอ่ะ E จับฝ่ายตรงข้ามทำอะไรไม่ได้ R ก็กระเด็นล้มครับผม F ก็ฟันกระเด็นครับโอ้โหล้มทุกอันยกเว้นฟันธรรมดาครับถ้าฟันธรรมดาล้มด้วยนี่คือจะโกงมาก คือน่าจะแบบใครเจอนี่ก็แบบต่อ ซี ซี รัวๆเลยนะเอออ่ะ ดาบมันก็ค่อนข้างสวยเนาะ อืม ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเจ้า Expert Anubis นะครับแล้วก็คลิปนี้ด้วยนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับบายครับผม